สวัสดีครับ วันนี้ goodprice จะมาแนะนำเครื่องช่วยฟังระบบดิจิตอลที่ขายดีที่สุด เสียงดังที่สุด ว่ากันว่าเป็นเครื่องช่วยฟังราคาหลักพัน แต่คุณภาพเทียบเท่ากับเครื่องช่วยฟังราคาหลักหมื่นได้สบายๆเลยครับ นั่นก็คือเครื่องช่วยฟังรุ่น SU ศูนย์ ห้า ยู จากแบรนด์ชื่อดังอย่าง CRONOS ซึ่งเจ้าเครื่องช่วยฟังเครื่องนี้มีความโดดเด่นเรื่องกำลังขยายเสียงที่สูงมากๆครับ ความดังสูงสุดจะดังมากถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสาม เดซิเบล ซึ่งมากกว่ารุ่นอื่นๆอย่างแน่นอน ทำให้เจ้า SU ศูนย์ ห้า ยู ตัวนี้สามารถใช้ได้ตั้งแต่คนที่หูตึงเริ่มต้น จนไปถึงคนที่มีปัญหาหูตึงในระดับที่รุนแรง ก็สามารถใส่เครื่องนี้และกลับมาได้ยินเสียงชัดเลยครับ โดยชิ้นส่วนทั้งตัวบอดี้และไมโครชิป ผลิตและนำเข้าจากประเทศเยอรมัน และอเมริกาโดยตรง แถมยังควบคุมการผลิตและทดสอบสมรรถนะของเครื่อง โดยบริษัทเครื่องเสียงและหูฟังระดับโลก จึงมั่นใจในคุณภาพอย่างไม่ต้องสงสัยเลยครับ นอกจากนี้นะครับ เจ้า SU ศูนย์ ห้า ยู ยังมีคุณสมบัติที่เรียกว่าเป็นนวัตกรรมระดับสูงของเครื่องช่วยฟัง นั่นก็คือความสามารถในการประมวลความละเอียดเสียงหรือ Channel คัดแยกเสียงนั่นเองครับ ซึ่งโดยปกติแล้ว Channel นี้จะมีอยู่เฉพาะเครื่องช่วยฟังราคาหลักหมื่นเท่านั้น โดย SU ศูนย์ ห้า ยู มี Channel มากถึง สี่ ช่องสัญญาณเลย ทำให้ผู้ใช้สามารถรับฟังเสียงที่ละเอียดและเป็นธรรมชาติมากๆเลยครับ ด้วยความสามารถที่จัดเต็มขนาดนี้ ทั้งความดังที่สูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสาม เดซิเบล ความสามารถในการคัดแยกเสียง ลดเสียงรบกวน แถมยังสามารถรับฟังเสียงผ่านจากโทรทัศน์ โทรศัพท์ได้อย่างชัดเจน แถมคุณภาพยังไม่ต่างจากเครื่องช่วยฟังราคาหลักหมื่น แต่มาด้วยราคาเพียง เจ็ดพันเก้าสิบ บาท นี่แหละครับที่ทำให้ CRONOS SU ศูนย์ ห้า ยู เครื่องนี้ เป็นเครื่องช่วยฟังที่ขายดีมากที่สุด ได้รับความนิยมมากที่สุด และเป็นรุ่นท็อปของเครื่องช่วยฟังณเวลานี้และอีกหลายปีอย่างแน่นอนครับ หากกำลังมองหาเครื่องช่วยฟัง รับรองเลยว่า CRONOS SU ศูนย์ ห้า ยู เครื่องนี้จะไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับ